มุ่งมั่น
สุริยะใสค่ะ
ยังคงเพื่อนเอ๋ยจงหยุดคิดหยุดสักคิดหยุดทำลาย
สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ผมขออนุญาตอ่านบทกวีที่อาจารย์ที่ผมเคารพท่านหนึ่งฝากมานะครับ ไม่ได้สู้เพื่อพลิกกลับสลับขั้ว ไม่ได้สู้เพื่อส่วนตัวขั้วตำแหน่ง สู้เพื่อให้ประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลง ชนชัดแจ้งประจักษ์คำลุงกำนัน หน้าหลวงปู่พุทธอิสระ เปล่งสัจจะประกาศย้ำเป็นคำมั่น มหาชนขานรับนับอนันต์ จะร่วมกันปฏิรูปประเทศไทย เป็นบทกลอนล่าสุดของอาจารย์อภิชาติดำดี นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ มีมาแล้วชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นที่ ขานรับกันมากมายนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เมื่อช่วง สามสี่ ทุ่มผมฟังปราศัยของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ได้บอกว่า ยุทธการ ยึดศาลากลางจังหวัดและสถานที่ราชการสำคัญ บรรลุไปแล้วกว่า สามสิบ จังหวัดและประมาณ สิบ กระทรวงใช่ไหมครับ โดยไม่มีเหตุปะทะแม้แต่กระทรวงเดียวครับพี่น้องครับ แต่ที่หนักใจอยู่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะยึดได้ สองจังหวัด แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะนำยึด คือจังหวัดหาดใหญ่กับสุโขทัยธรรมาธิราชครับพี่น้องที่รักครับ ข่าวว่าสองจังหวัดเนี่ย มีกำแพงหนาแน่นมาก ที่เรียกว่าไอ้คอนกรีดน่ะ หนักกว่าแบรีเออร์อีกครับ เลยต้องออกแรงกันหน่อยสงสัยต้องเป็นสองจังหวัดสุดท้าย ในการสู้เพื่อชัยชนะครั้งนี้ ผมมีเรื่องที่ อยากพูดจากับพี่น้อง ซึ่งคิดว่า ท่านผู้ฟังที่อยู่ตรงนี้และอยู่ทางบ้านคงรู้สึกเหมือนเหมือนผม แล้วก็เป็นคำถามที่ ผมได้ยินมาตลอดไม่ว่าจะ ช่วงที่ต่อสู้กับพันธมิตร หรือแม้กระทั่งช่วงนี้ก็ตาม คำถามที่ดังแล้วก็ ทำให้ผมต้องสะดุดหยุดทุกครั้ง คือคำถามว่า เมื่อไหร่มันจะจบ เมื่อไหร่มันจะชนะ คำถามนี้ เป็นคำถามที่ก้องกังวานอยู่ในรูหูผมมาตลอด ในช่วงที่สู้กับพี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย แม้วันนี้แกนนำยุติบทบาทแต่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับพี่น้องที่รักครับ ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ยุติตาม ผมได้แต่ตอบว่าคำถามนั้น บางทีต้องลองถามตัวเองกันบ้าง อย่างน้อยๆพี่น้องจะช่วยคิดได้ว่าคำตอบ หรือจุดจบมันควรจะจบแบบไหนอย่างไร แล้วก็หลายครั้ง ช่วงที่มีการต่อสู้ร่วมกับพี่น้องประชาชน แกนนำไม่ใช่เทวดาครับ แกนนำไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหน เพียงแต่ต้องขยันใส่เสื้อเกราะเท่านั้นเอง คำตอบของการต่อสู้หลายๆครั้ง ไม่ใช่อยู่ที่แกนนำคนใดคนหนึ่ง แต่อยู่ที่สมองและสองเท้าสองมือของพี่น้องนี่แหละครับ และที่ผมคิดว่า ในการต่อสู้เฉพาะที่เวทีใหญ่แห่งนี้ ไม่นับที่กปทที่มัคควาและคปทที่ นางเลิ้ง วันนี้ถามพี่สาธิตปาเข้าไปแล้ววันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมครับ พี่น้องทราบไหมครับว่ายี่สิบแปดวันผ่านมา มีชัยชนะอย่างน้อย สี่ห้า ประการที่พี่น้องต้องไม่ลืมนะครับ ว่าถ้าเราไม่สู้ไม่ชุมนุม สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิด เรื่องที่เป็นรูปธรรมที่สุด กฎหมายนิรโทษกรรมหกฉบับและอีกหนึ่งฉบับถูกฉีดยาสลบคาสภาครับพี่น้องที่รักครับอันนี้คือรูปธรรมที่หนึ่ง สอง การเปิดโปงระบอบทักษิณ อย่างเป็นระบบ และมีพลังมีประสิทธิภาพ มากกว่าเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งบนถนนราชดำเนินครับพี่น้องที่รักครับ นักวิชาการก้าวหน้าบางคน เคลิบเคลิ้มกับระบอบเลือกตั้ง เคลิบเคลิ้มกับลัทธิเลือกตั้ง ได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็บอกว่าบ้านเมืองเข้าที่เข้าทาง ถึงขนาดกล้าเขียนว่าระบอบทักษิณตายไปแล้ว ซึ่งข้อเท็จจริงไม่ใช่ใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับทุกวันนี้เรากำลังสู้รบปรบมืออยู่กับระบอบทักษิณ ที่ยังไม่ตาย แล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้น แต่การเปิดโปงใหญ่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากระบอบนี้ได้พลิกแพลง แล้วก็แปลงร่างไปจนหลายคนคิดว่ามันจบไปแล้ว แต่วันนี้การขุดคุยเปิดโปงบนเวทีเห็นชัดมากขึ้นว่าตายยากเหลือเกินครับพี่น้องที่รักครับแต่สู้ครั้งนี้ต้องเอาให้จบครับ ชัยชนะที่สาม อันนี้ก็สำคัญมากทีเดียว และผมก็คิดว่าเมื่อวานได้เห็น ได้ปลดเปลื้อง ความคลางแคลงใจ กับผู้นำของพวกเราอย่างคุณสุเทพเทือกสุบรรณจากคำประกาศมั่นในการผลักดันการปฏิรูปประเทศไทยเจ็ดเรื่องครับพี่น้องที่รักครับ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปการเข้าสู่อำนาจ หรือการจัดการเลือกตั้งที่โปร่งใส การกระจายอำนาจ การแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน การทำลายการเมืองแบบผูกขาด การปฏิรูปการศึกษา หกเจ็ดเรื่องครับ ผมคิดว่า หลายคนอาจจะไม่คิดว่าคำคำนี้ เจ็ดประเด็นนี้จะได้ยินจากปากนักการเมืองที่คร่ำวอดแล้วได้ประโยชน์จากการเมืองแบบเก่าอย่างคุณสุเทพเทือกสุบรรณแต่คำประกาศเมื่อวานทำให้ผมกล้ายืนณตรงนี้และพร้อมจะเดินไปกับพี่น้องทั่วประเทศครับ ผมถึงต้องเลือกอ่านบทกวี ที่เป็นการให้กำลังใจคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ไม่ว่า เพื่อนพ้องน้องพี่จะมีเสียงเล็ดลอดมาบ้างว่าคุณสุเทพล้ำเส้นเลยธงบ้างหรือเปล่า แต่สำหรับผม ตลอด ยี่สิบ กว่าวันที่มีโอกาสได้พูดคุย ประชุมร่วมกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณสิ่งหนึ่งที่ผมยืนยันได้ตลอดก็คือว่าที่คุณสุเทพพูดบนเวที กับพูดในห้องประชุมเป็นคำคำเดียวกันและดวงใจดวงเดียวกันครับพี่น้องที่รักครับ พี่น้องพ้องเพื่อนของผม ที่มีความหวาดระแวงกับการเมืองแบบเก่า รวมทั้งนักเลือกตั้ง คุณสุเทพก็เคยถูกตราหน้าว่าเป็นนักการเมืองแบบเก่าเป็นนักเลือกตั้ง แต่สิ่งที่คุณสุเทพประกาศเมื่อวาน คนที่เครียดที่สุดและคาดไม่ถึงที่สุด คือทักษิณชินวัตรครับพี่น้องที่รักครับ นี่คือเดิมพันประเทศไทย คุณสุเทพสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ขจัด ระบอบทักษิณแบบถอนรากถอนโคนเท่านั้น แต่กำลังเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศเข้าร่วมกระบวนการปฏิรูปประเทศไทย แน่นอนครับ แกนนำหรือใครก็ตามคุณสุเทพก็ไม่ใช่เทวดาทำเรื่องใหญ่ๆคนเดียวก็ไม่ได้ครับถ้าปราศจากความร่วมไม้ร่วมมือจากพวกเราตรงนี้ครับพี่น้องที่รักครับ ทุกชีวิตตรงนี้คือหัวใจของการปฏิรูปประเทศไทย วันนี้ เราเดินมาถึงจุด ที่ผมอยากใช้คำว่าเป็นทางแพร่ง ซ้ายเป็นทางไทยขวาเป็นทางทาสพี่น้องจะเลือกทางไหนครับ เลือกทางไหนครับ ทางไหนครับ เราเลือกทางไทย มติมหาชนที่นี่ เลือกทางไทย และผมก็หวังว่าพี่น้องประชาชน ที่เป็นแฟนคลับหน้าจอ ที่เป็นนักสู้หน้าจอถึงเวลาแล้วครับ ปฏิบัติการจากนี้ไป จนถึงสิ้นเดือนซึ่งเป็นหลักไมล์ที่คุณสุเทพแล้วแกนนำหลายที่ประกาศร่วมกันว่าจะต้องจบภายในสิ้นเดือนนี้ขอให้พี่น้องเดินออกจากบ้านมาครับ วันนี้ รัฐบาล ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ประเมินม็อบนี้ต่ำกว่าที่ เขาควรจะประเมิน แรกเริ่มเดิมที เขาพยายามจะป้ายสีทั้งหมดว่าม็อบนี้คือม็อบของพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ม็อบคุณสุเทพเทือกสุบรรณ เขาไม่รู้เลยว่า หลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ มีใครที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์บ้างครับยกมือหน่อยครับ คนเหล่านี้ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ แล้วจะบอกให้ก็ได้หลายคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครบ้างที่เลือกยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาครับไม่ต้องอายครับยกมือครับ นับได้ประมาณสองคนครับ เสียใจด้วยครับคุณยิ่งลักษณ์ หัวใจพวกนี้เด็ดเดี่ยวจริงๆแต่จะบอกว่าทั้งหมดนี้ แน่นอนคุณสุเทพ เป็นคนสำคัญที่ทำให้มีวันนี้ ต้องปรบมือให้คุณสุเทพและแกนนำบนเวทีนี้ครับ รวมทั้งพวกเราทุกคน มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง แต่วันพรุ่งนี้ต่างหากสำคัญที่สุด มีแค่คุณสุเทพเราไม่ชนะครับ ต้องมีพี่น้องที่เปิดทีวีดูอยู่ที่บ้านถึงเวลาแล้วต้องมาร่วมกับพวกเราครับพี่น้องที่รักครับ ผมเองคิดว่า จะใช้เวลาพูดถึงสถานการณ์จากนี้ไปที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดแล้วเป็นช่วงโค้งสุดท้าย ของการต่อสู้รอบนี้ ถ้าให้ตอบ จากความรู้สึก และประสบการณ์ของผมผมก็ต้องบอกว่า สถานการณ์เป็นสถานการณ์ของการยื้อครับ อยู่ในช่วงของการยื้อสักระยะหนึ่ง แต่ทั้งหมด ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ที่มีการเคลื่อนไหวมวลชน ฝ่ายประชาชนเป็นคนกำหนดสถานการณ์ครับพี่น้องที่รักครับ เราเป็นคนกำหนด ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่ตำรวจ แล้วก็ไม่ใช่คุณเฉลิมอยู่บำรุงด้วย คือปัญหาของรัฐบาลชุดนี้ อย่างที่พี่น้องทราบดี วันนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาซึ่งเสียดาย อภิปรายในช่วงที่เรากำลังต่อสู้นอกสภาหลายคนอาจจะไม่ได้ดู แต่สิ่งที่สะเทือนใจที่สุด และคุณสุเทพเทือกสุบรรณใช้คำว่านั่นคือสภาโจรเนี่ย เพราะ พรรคประชาธิปัตย์ตั้งคำถามถึงการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว ถามว่านายกทราบไหม นายกบอกไม่รู้เรื่องครับพี่น้องที่รักครับ ไม่รู้ว่ามีการทุจริต คนอย่างนี้เหรอครับ ที่ต้องเป็นนายกรัฐมนตรี ปัญหาของ รัฐบาลชุดนี้มีสองอย่าง ผู้นำสมองมีน้อย และคนอยากเป็นเสนาธิการของรัฐบาลอย่างคุณเฉลิม สมองมีปัญหาครับพี่น้องที่รักครับ มีแค่สองอย่างครับ วันนี้ เท่าที่ผมทราบ เมื่อกี้คุยกับพี่สาธิต มันมีข่าวว่า มีบางก๊กในพรรคเพื่อไทย กำลังก่อวอร์ดกันอาจจะมีงูเห่าเกิดขึ้นในการโหวต ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ปล่อยข่าวหรือเปล่าผมไม่ทราบ พี่สาธิตบอกว่าเป็นแค่เรียกราคา เรียกจากนายใหญ่ดูไบเพราะสถานการณ์ในขณะนี้มุ้งต่างๆในพรรคเพื่อไทย ต้องเรียกราคาครับ เพิ่มจากเดิมที่เคยได้อาจจะเป็น สองสาม เท่าก็ในสถานการณ์ที่รัฐบาลไร้เสถียรภาพที่สุดในขณะนี้ แต่วันนี้ ข่าวที่ว่าจะจริงเท็จ แค่ไหนก็ตาม แต่การยุบสภาและลาออกไม่ใช่คำตอบของการต่อสู้ครั้งนี้ใช่ไหมครับ นักวิชาการนักกฎหมายนักรัฐศาสตร์ นักรัฐธรรมนูญนิยม ตั้งคำถามเซ็งแซ่ว่าสู้แบบคุณสุเทพ ปลายทางหรือรูปแบบที่จะนำไปสู่ชัยชนะ มันมีอะไรมากกว่ารัฐประหารไหม เพราะถ้าลาออกถ้ายุบสภาไม่เอามันมีอะไรมากกว่านั้นไหม แต่พี่น้อง ย้อนกลับไปดูกรณีร่างพรบนิรโทษกรรม เห็นไหมครับ ไอ้ไรที่เราไม่คิดว่ามันจะเห็นก็ได้เห็นใช่ไหมครับ มันมีทางออกของมันจนได้ เพราะอะไร เพราะถ้าพี่น้องเดินออกจากบ้านแล้วมาร่วมกันอยู่ตรงนี้ทุกอย่างมีคำตอบและทางออกครับ พี่น้องจำไว้ว่า ไม่มีรัฐธรรมนูญที่ใดในโลกนี้ และไม่มีระบบระบอบการเมืองใด ในสากลโลก ที่ปิดกั้น และล้อมกรอบฉันทานุมัติหรือมติมหาประชนไม่มีครับพี่น้องที่รักครับระบอบ ระบบและรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นด้วยมติมหาชนครับพี่น้องที่รักครับ ใหญ่ที่สุด เหนือรัฐธรรมนูญและระบบการเมืองก็คือมติมหาชน ฉะนั้น สามสี่ วันจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือน ถ้าล้านหนึ่งมันยังไม่พอสองล้านได้ไหมครับพี่น้องที่รักครับ ขอสองล้านครับ เอาละครับ ชัยชนะอีกชิ้นหนึ่งและสำคัญที่สุดที่ไม่พูดเลยไม่ได้ สู้มา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันของหลายๆคนบนถนนราชดำเนิน ไม่เคยมีเผาสถานที่ราชการแม้แต่ที่เดียวครับพี่น้องที่รักครับ ไม่มีครับ สันติวิธีคือหัวใจของพวกเราใช่ไหมครับ ผมรู้ดีว่าความรู้สึกอารมณ์ของพี่น้องเร่าร้อนขนาดไหนอยากชนะ บางคนแพ็คกระเป๋ามาจากบ้านบอกสามวันต้องกลับ เจ็ดวันต้องกลับ แพ้ช่างมัน ฉะนั้นต้องปิดเกมต้องเช็คบิน แต่พอถึงเวลาที่พี่น้องต้องปฏิบัติการที่มันฝืนความรู้สึกและมโนธรรมสำนึกของพี่น้องเราไม่กล้าแม้จะทุบ ประตูหรือทุบกระจกสถานที่ราชการที่ซ้ำไปใช่ไหมครับ นี่คือมโนสำนึกที่พวกเรามี เราทำไม่ได้ ถ้าจะทำง่ายนิดเดียวครับ ทำเนียบรัฐบาล มีตำรวจ แปดพัน คน ที่นี่มีเป็นแสน เดินกันไป สามสิบ นาที ถ้าพี่น้องไม่ได้ไม่สามารถเข้าไปนั่งในห้องทำงานนายก ได้ภายใน สามสิบ นาที ผมให้เตะ แต่เราไม่ทำใช่ไหมครับ เราไม่ทำ วุฒิภาวะในการต่อสู้ของพี่น้องหลายคนอาจจะเป็นมือใหม่ แต่ผมว่าเราชนะใจของคนทั้งโลก สื่อมวลชนต่างประเทศ เมื่อวานนั่งประชุมกับ น้องเอกนัฏ พร้อมพันธ์โฆษกที่นี่ พูดถึง feedback ปฏิกิริยาจากสื่อมวลชนต่างประเทศ รายงานข่าวแบบบิดเบือน ผมบอกไม่เป็นไร ไอ้พวกนี้ยังตกอยู่ภายใต้การล็อบบี้ยิสต์ของนพดลและทักษิณ แต่ไม่นานความจริงจะปรากฏครับพี่น้องที่รักครับ เอาละครับ บอกพี่ปองไว้ว่า นี่มาครั้งนี้ครั้งที่สอง ถ้าจะมาอีกขอให้เป็นวันสุดท้ายและเป็นวันที่เราจะได้ชัยชนะร่วมกัน ถ้าจะมาอีกขอมาประกาศชัยชนะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ ขอให้พี่น้อง ยืนหยัด แล้วก็เชื่อมั่นว่าเราเดินมาถูกทาง แล้วผมอยากเรียกร้องพลังต่างๆในสังคม ที่สาปแช่งการเมืองระบบเก่าที่เบื่อหน่าย อึดอัดกับนักเลือกตั้ง วันนี้ที่นี่ได้ประกาศมั่นแล้วว่าเราสู้เพื่อคนทั้งประเทศ ขอให้มาร่วมกับพวกเราครับพี่น้องที่รักครับ พวกเรา รอท่านท่านอยู่ หลายองค์กรที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรม ผมบอกแล้วครับ ที่คุณสุเทพพูดนะชัดเจน กฎหมายนิรโทษกรรมแค่ปลายเหตุ ต้นเหตุคืออยากกลับบ้านอย่างเท่ๆใช่ไหมครับ ต้นเหตุคือไม่รับคำพิพากษาศาล ต้นเหตุคือระบอบทักษิณ ฉะนั้น วันนี้ทิศทางการต่อสู้ชัดเจน ผมก็ได้แต่หวังว่าพี่น้องที่ลังเลอยู่จะไม่ตั้งคำถามกับการต่อสู้ครั้งนี้อีกต่อไป เพราะทั้งหมดคือการเปลี่ยนแปลงเพื่อปฏิรูปประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ